สวัสดีทุกๆคนเอาละนั่งกองนั่งกองนะใครมีคำถามอะไรจะจะถามแล้วก็ถามมาได้เลยนะเริ่มจากนายก่อนเลยนักข่าวคงแรกอ่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่เรอัลมาดริดในเกมนี้เนี่ยต้องออกไปเยือนแอตเลติกบิลเบานะรู้สึกว่าจะเป็นเกมที่หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่าเป็นเกมที่หนักเอาเรื่องเหรอ <laughs> ถ้าเกิดว่าฉันคิดว่าเกมนี้มันหนักแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็หนักเหมือนกันละนะถ้าเกิดว่าเราเก็บแต้มในนัดนี้ได้แล้วก็ถือเป็นเรื่องที่ดีแล้วแล้วไม่คิดเหรอครับว่าเราจะชนะในเกมนี้ด้วยนะยิ่งมีคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามาอยู่ในทีมแล้วนะครับโอ้รู้สึกอย่างงั้นเหรอฉันก็คิดว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นบุคคลที่ดีนะแล้วก็ไม่คิดว่าบิลเบาเนี่ยจะออกข้อให้เราอย่างแน่นอนนะถ้าเกิดว่าเราแพ้เนี่ยก็จบเหกันพอดีสิแล้วถ้าเกิดว่าเรอัลมาดริดในเกมนี้นะครับอยากจะหวังแชมป์เนี่ยต้องชนะอย่างเดียวเลยหรือไม่ครับหรือว่าเอาแค่เสมอก็พอแล้วในตอนนี้ขอแค่เสมอเหรอใครๆก็หวังอยากจะชนะทั้งนั้นอะนะถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยเอาแค่เสมอแล้วก็สงสัยได้โดนเฉ่งแน่ๆนะประธานยิ่งโหดๆอยู่นะบอกไว้ก่อนอ่าไม่มีคำถามอะไรแล้วใช่ไหมฉันจะไปแล้วนะพอดีมีนัดแข่งกินส้มตำกับทางด้านของเอริกเทนฮากนะแล้วก็เป๊ปกวาร์ดิโอลาด้วยบ๊ายบาย กลับมาอีกครั้งนะครับกับศึกครั้งยิ่งใหญ่ในนัดนี้นะแอตเลติกบิลเบาเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับผมผู้คนเนี่ยต่างหลั่งไหลกันเข้ามาชมเกมนี้ก็อย่างล้นหลามเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมที่สนุกหรือไม่สนุกนะครับแต่ยังไงซะเกมนี้นะครับก็หวังชี้ชะตาว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะเป็นฝ่ายเอาชัยชนะไปก่อนนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วแล้วก็เราไปรับชมเกมพร้อมๆกันเลยนะครับ และเกมตอนนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับทางฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยได้บุกก่อนนะผมเอาลูกมาครองไปได้ก่อนนะตอนนี้เนี่ยบอลอยู่ตรงกลางที่โทนี่โคสนะครับผมโทนี่โคสจ่ายให้กับเมนดี้มาที่โรนัลโดนะครับตวัดเล่นให้กับเบนเซม่าแล้วเบนเซม่ายังไงครับมีพื้นที่ให้วาเวเด้แล้วมาที่อาเซนซิโอโอ้โหเรียบร้อยไปเลยนะครับโอ้โหมันอะไรจะขนาดนั้นนะครับเนี่ยนี่เพิ่งจะสี่นาทีเกือบเกือบห้านาทีเท่านั้นเองอาเซนซิโอทำให้เรอัลมาดริดออกนำแอตเลติกบิลเบาไปแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์มาดูจังหวะภาพช้านี่ผมจังหวะกระชากลากเรือของเบนเซม่าจ่ายบาเบ้แล้วตัดเข้าในมาให้กับอาเซนซิโอซัดไปเลยนะครับโอ้โหยิงอย่างนี้นะผมรับยากอยู่นะยิงด้วยซ้ายนะครับบอลอยู่แบบก้นๆตะข่ายนี่คือทะลุเลยนะครับผมโอ้โหยิงอย่างนี้นะครับใครจะไปรับได้นะครับโอ้นำไปแล้วนะครับเรอัลมาดริด ทางฝั่งของบิลเบาได้บุกกันมากครับกระชากมาโอ้โหจังหวะนี้นะโอ้ต้องตัดไปก่อนนะครับไม่งั้นหลุดไปหากูตัวแน่นอนนะครับกลายเป็นลูกยิงฟรีคิกของฝั่งบิลเบาเอาละครับมีการจัดท่าทางขึ้นแล้วใส่ลูกนี้เปี้ยงโอ้โหสอยดาวนะครับ และจังหวะนี้บอลอยู่ที่แมนดี้ครับจ่ายให้กับโครสโครสเปิดยาวให้กับโรนัลโดยึกยักหลอกสไตล์โปรตุเกสครับผมมีเพื่อนวิ่งทำทางไปเบนเซม่าจ่ายไหมไม่จ่ายครับโรนัลโดแล้วตัดเข้าในมาแล้วจังหวะนี้ไม่มีพื้นที่ยิงจ่ายให้กับคาซิเมโร่คาซิเมโร่จ่ายให้กับอาเซนซิโอแล้วยิงโอ้โหบทบทนิดนึงนะครับออกหลังไปเลยนะครับโอ้โห บอลบุกทางขวาที่บิลเบามาที่วิลเลียมครับผมวิลเลียมยึกยักหลอกแล้วจ่ายคืนมาให้กับทางด้านของวิเวียนจ่ายทะลุขึ้นมาให้กับซานเชสซานเชสต่อขึ้นมาให้ตรงนี้ครับวิลเลียมยังไงครับยึกยักอยู่แล้วมีเพื่อนวิ่งไปแล้วเอ็มราชาเรียบร้อยโอ้โห โดนจนได้นะครับผมแอตเลติกบิลเบาไล่ตีเสมอมาแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากคนนี้เลยนะครับเอ็มราชานั่นเองนะครับผมโอ้โหจังหวะตอกส้นของวิลเลียมนี่คือสวยงามมากๆนะครับได้รู้สึกว่าจะไม่ใช่ตอกส้นนะครับเหมือนเป็นการจ่ายทะลุขึ้นมานะแล้วทางด้านของเอ็มราชาเนี่ยวิ่งขึ้นมาแทรกนะครับแล้วก็ยิงไปเลยนะโอ้คูตัวเนี่ยปิดมุมไม่มิดนะครับผมโหตรงๆขนาดนั้นก็โดนสิครับ ฝากต่อมาที่เมนดี้ครับแล้วมาให้กับโรนัลโดเบิ้ลต่อให้กับเบนเซม่าครับโรนัลโดวิ่งทำทางไปจะให้กับโรนัลโดแล้วมาที่โรนัลโดครับกระชากอยู่แล้วก็ยึกยักหลอกนิดนึงโอ้โหตวัดบอลขึ้นมาให้กับเมนดี้แล้วมาที่เบนเซม่าครับเบนเซม่าให้กับเมนดี้เหมือนเดิมจ่ายเข้าตรงกลางมาแล้วโครสจะจริงไม่จริงโอ้โหเกือบไปแล้วนะครับโอ้โหดีนะที่ผู้รักษาประตูเนี่ยปัดไปได้ก่อนนะครับมากลายเป็นลูกเตะมุมแล้วครับผมโครสเปิดยาวๆมาโรนัลโดจะตีลังกาโอ้ยแต่ว่าโดนตัดออกมาได้ก่อนนะครับบอลไปอยู่ที่มิลิเตามิลิเตายังไงครับตอนนี้เหลือทดเวลาก็จะหมดลงแล้วนะครับก็ยังเล่นคู่กันอยู่นะมาที่ทางด้านของอาเซซิโอครับแตะหลอกลงมาแล้วก็เปิดขึ้นไปให้บาเบเด้โคกไม่ได้นะครับผมแล้วยังไงครับจังหวะนี้เก็บตกได้แล้วหมดเวลาการแข่งขันลงจนได้นะครับในครึ่งเวลาแรกนะสกอร์ตอนนี้ก็หนึ่งประตูต่อหนึ่งเหมือนเดิมนะครับรอดูในช่วงครึ่งเวลาหลังกันเลยนะมีการแก้เกมกันอย่างแน่นอน ชานมองเพื่อนแล้วเปิดยาวๆให้กับมูเนียแตะโอ้โหสวยงามครับแล้วตรงกลางมีพื้นที่ว่างครับมูเนียจ่ายให้กับวิลเลียมจริงโอ้โหเกือบไปแล้วนะครับผมโอ้โห จริงไปติดเซฟคูตัวนะครับโอ้โหเมื่อกี้จ่อๆนะผมแบบไม่มีใครประกบแล้วนะแต่แปเข้าไปนะครับเน้นๆเลยแต่ว่าโดนคูตัวเซฟไว้ได้นะครับ มาดริดจ่ายบอลให้กับอาเซนซิโอครับได้บุกคืนและจังหวะนี้มาที่เบนเซม่าฝากต่อแล้วโยนยาวๆให้กับอาเซนซิโอโหโดนตัดไปได้นะครับผมทางด้านของแบ็กซ้ายเนี่ยยังไม่พลาดนะเอาเลยครับโดนสวนแล้วจังหวะนี้ซานเชสมีพื้นที่จ่ายให้เพื่อนโอ้มาที่มูเนียครับลูดิเกอร์เข้ามาแปะไว้ได้ไหมเอ้าลูดิเกอร์ทำอะไรครับเนี่ยวิลเลียมซัดเรียบร้อยโอ้โหจบกันทีนะครับผมโอ้โหสองประตูต่อหนึ่งนะครับแอตเลติกบิลเบาเนี่ยออกนำไปแล้วนะครับผมโอ้เรอัลมาดริดทำอะไรกันครับเนี่ยเกือบจะได้บุกจะได้บุกอยู่นะแต่ก็โดนสวนหายเลยนะครับผมมาดูจังหวะภาพช้านะลูดิเกอร์เข้าบอลพลาดนะครับแล้วบอลเนี่ยหลุดมาถึงวิลเลียมก็ซัดเข้าไปเลยนะครับโอ้โห เรียบร้อยนะครับสองต่อหนึ่งแล้วคราวนี้ต้องแก้เกมนะครับคาร์โลแอนเชลอตติ บอลมาอยู่ที่โครสแล้วครับผมมองตรงกลางจะให้กับเบนเซม่าครับมีเพื่อนวิ่งทำทางมาแล้วสามคนไปบาเวเด้แล้วโรโดโดนตัดได้ครับเอายังคุกคลีอยู่บอลหลุดมาหาคาซิมิโร่จ่ายให้กับโครสแล้วโครสมาให้กับเบนเซม่าแล้วมาที่โรนโดต่อทางขวาวิ่งแล้วนะครับผมมองแล้วจ่ายให้กับเบนเซโอแล้วยังไงครับทันไหมเอาเอาแล้วผู้รักษาประตูก็ไม่สกัดด้วยนะครับอ๋อบอลหลุดออกหลังไปนะครับได้เป็นลูกเตะมุมโค้ชยังไงครับมองหาเพื่อนแล้วโยนยาวๆมาเบนเซม่าโคกได้แต่แถวสองเก็บไว้ได้อยู่ครับจังหวะนี้ยังได้บุกอยู่นะเมลิเตาจ่ายบอลให้กับโครสเหมือนเดิมครับมาที่เบนเซม่าแล้วทะลุมาให้กับเพื่อนอย่างนี้แล้วยิงแล้วโรนัลโดเรียบร้อยโอ้โห ตามตีเสมอจนได้นะครับผมคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับโอ้โหนี่เป็นไงยืนเท่เลยนะครับมาดูจังหวะภาพช้ากันดีกว่านะครับบอลเนี่ยหลุดมาแล้วยิงแล้วอีกรอบนึงแล้วโรนัลโดก็ซัดซ้ำเข้าไปเนี่ยครับ ยิงด้วยซ้ายอย่างนี้นะครับผมบอลนี่พุ่งเข้าตะข่ายไปเลยนะครับโอ้ผู้รักษาประตูทำได้แต่มองนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยไปแล้วกลายเป็นว่าเสมอ สองสอง ไปแล้วนะครับผมเวลาเนี่ยก็ใกล้จะหมดลงเต็มทีแล้วครับยังหาผู้ชนะไม่ได้ บุกอีกแล้วนะครับทางฝั่งของมาดริดนะซิโอทางขวามีครับมาที่คาบาฮาวคาบาฮาวยังไงครับมองเพื่อนอยู่ตรงกลางจ่ายไหมไม่จ่ายครับล็อกกลับมาหัวทิ่มหัวตำกันเลยแล้วจ่ายมาให้กับโรนัลโดมีพื้นที่ในการส่องแล้วซ้ายโอ้โหเกือบเข้าเนี่ยครับโอ้อุไดซิมอนนี่เซฟไว้ได้ก่อนนะแล้วเปิดออกมาโดนสกัดไปได้ และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันลงจนได้นะครับแอตเลติกบิลเบาเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับเรอัลมาดริดไปสองประตูต่อสองอย่างสุดมันเลยนะครับผมจากการยิงประตูของอาเซซิโอและโรนัลโดส่วนทางฝั่งของแอตเลติกบิลเบาเนี่ยยิงได้ทั้งวิลเลียมและก็เอมเรชานเลยนะครับโอ้โหสุดมันกันเลยทีเดียวก็จบไปแล้วนะครับกับเกมนี้นะโอ้โหรู้สึกว่าดูอันดับตารางคะแนนแล้วห่อเหี่ยวป้อแป้เหลือเกินนะครับไม่ไหวนะเรอัลมาดริดนะครับอยู่อันดับสิบสองตอนนี้นะเสมอไปแล้วถึงสองเกมเลยผมว่าไม่โอเคแล้วผมต้องหากองหน้าอีกสักตัวหนึ่งเพื่อเข้ามาช่วยเจือจุนทีมแล้วนะครับผมอันดับหนึ่งตอนนี้เนี่ยคือแอตเลติโกมาดริดนะครับนำไปถึงหกแต้มเลยอ่ะแล้วตอนนี้ผมอยู่อันดับสิบสองนะครับไม่ไหวแล้วถ้าเกิดว่าให้มาดริดไปอยู่กลางตารางอย่างนี้ยอมรับไม่ได้นะครับต้องหานักเตะสักคนหนึ่งเข้าทีมมาแล้วหา keyword ของทีมหน่อยน่าจะเป็นกองหน้านะครับผมกองหน้าที่ผมสนใจเนี่ยมีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือคีแลนเดอะเต่านินจาเอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับการที่จะเอาเอ็มบัปเป้เข้ามาในทีมได้เนี่ยเป็น keyword ตัวนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าใช้งบประมาณที่เท่าไหร่นะครับเกือบสองร้อยกว่าล้านเลยแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะเราเนี่ยมันเงินถุงเงินถังอยู่แล้วนะเงินเยอะแน่นอนอยู่แล้วครับเดี๋ยวเราไปพาเต่านินจาเข้าทีมกันดีกว่านะครับไปไปเลย
กลับมาจดสัญญาเซ็นปากกากันอีกดีกว่านะเอ้ยได้ใครมาเนี่ยได้ได้ได้นะอ๋อไม่ใช่เจ้าเป๊กกวาดิโอลาแต่เป็นผู้จัดการทีมปารีสแซงแซกแมงอ่ะเชิงนั่งกองเชิงนั่งกองสี่อ่าพอดีว่าช่างเนี่ยยื่นข้อเสนอไปนะอยากจะได้เต่านินจาเอ็มปักเป้นะพอดีว่ากองหน้าของช่างมันไม่ได้เรื่องนายเสนอราคาอยู่อู้หู้ราคานายให้ถึงสองร้อยกว่าล้านเลยเหรอโอ้โหโหงั้นฉันขอแค่สองร้อยสี่สิบล้านเสนอไปละกันนะกลัวนายจะปฏิเสธอ่ะสองร้อยสี่สิบล้านนี่พอโอเคไหมอะสำหรับการซื้อเต่านินจาหนึ่งตัวโอ้โหยังมีหน้ามาต่อราคาอีกเก้าล้านอ่ะโอ้นี่เจ้าหน้าเลือกไปหรือเปล่าเนี่ยฮึลือนี่มันไม่ได้เลยจริงๆนะแต่ก็ไม่มีปัญหานะถ้าเกิดว่าช่างไม่จ่ายแล้วก็คงมีคงตักหน้าไปแล้วยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะปารีสแชงแชกแมงยื่นข้อเสนออย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วง
เอาละครับมาแล้วนะสำหรับเต่านินจาเอ็มบัปเป้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเขาเนี่ยจะคิดข้อเสนอกับค่าเหนื่อยอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับสำหรับคีแลนเอ็มบัปเป้ตรงนี้นะได้เวลากองหน้าเฉิดฉายแล้วครับผมไปไปกันเลย กลับมาที่เก่าที่เดิมนะครับพี่แจ้ลุกขึ้นมาก่อนเอ็มบัปเป้มาแล้ว
อาวากลีทุกๆคงนะทั้งสองคงเลยนะทั้งเอเย่งแล้วก็เองปักเป้เต่านินจานะมามามานั่งกองกองนะพอดีว่าช่างสั่งส่งตังไปแล้วนะยังไม่ได้กินเลยตอนนี้นายไม่ต้องสั่งก็ได้และก็ค่าเหนื่อยของนายนี่อยู่ที่สองแสนสองหมื่นอ่ะโอ้มันก็ไม่ได้แพงอะไรนะแต่ช่างให้เยอะกว่านี้ได้นะปักเป้แล้วก็ฉันเนี่ยยื่นข้อเสนอไปว่าให้ปักเป้เนี่ยเป็นตัวจริงตลอดนะไม่ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือขาหักยังไงก็ต้องได้ลงแล้วอีกอย่างหนึ่งคือนายก็ต่อสัญญามาถึงห้าปีเลยด้วยนะปากเป้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันถือว่าโอเคนะไม่ปฏิเสธข้อเสนอตรงนี้คิดว่าน่าจะมีโบนัสพิเศษอีกนะเอเย่นมันพูดแล้วน่าจะใช่แน่ๆแหละแล้วก็จริงๆด้วยมีการฉีกสัญญากันเกิดขึ้นไหมเอาเงินฉีกสัญญาอยู่ที่เท่าไหร่เอ๊ะไม่เอาดีกว่าทั้งนี้ปฏิเสธการฉีกสัญญานะโอ้แต่ก็ให้มาอยู่ที่ห้าร้อยกว่าล้านนะโอ้โหเป็นเงินที่ดีมากๆเลยนะเพียงปากเป้แล้วหลังจากนี้แล้วก็มาต่อสัญญากันค่าเหนื่อยดีกว่านะเพื่อให้จบเจ้าไม่เล่าหรือนะพอดีว่าอัวเนี่ยสั่งส้มตำไปก็ยังไม่ได้กินเหมือนกันเอาละมาต่อราคากันตรงนี้ดีกว่าค่าเหนื่อยปัจจุบันของนายอยู่ที่สองแสนสองหมื่นถ้าอย่างงั้นแล้วก็ฉันให้นายได้มากสุดเนี่ยอยู่ที่สองแสนนะเอปาเป้ส่วนในเรื่องของโบนัสนะโบนัสเอาไปประมาณเท่าไหร่ดีว่าให้มังเนี่ยเอาไปสักห้าล้านละกันเออกดสักปึ๊กไปได้เลยนะห้าล้านกับเงินอีกสามแสนนะโอเคมาเองปาเป้โอ้โหยังมีหน้ามาต่อราคาแต่ว่าขอยิงห้าลูกแล้วได้สองล้านได้ไหมโอ้ไม่มีปัญหานะสำหรับปาเป้นะเพราะยังไงซะโรนัลโดก็ต้องได้ยิงอยู่แล้วเอาละปาปาเองปาเป้เราเนี่ยไปจดสัญญาใส่ปากกากันให้เรียบร้อยนะแล้วก็ไปทำงานร่วมกันได้แล้วนะเองปาเป้ไปไป
มาแล้วนะครับผมคิรันเอ็มบัปเป้พี่ๆขอลายเซ็นหน่อยครับได้เลยหนุ่มพี่ครับพี่ฮาเรนใช่ไหมใช่เลยพอดีว่าอยู่นอร์เวย์นานแหละมีผมยาวด้วยทุยเอาละเอ็มบัปเป้ยินดีต้อนรับนะมาถ่ายรูปกันหน่อย
ฉันขอตัวความแข็งแรงของนายหน่อยนะปักเป้เป็นยังไงกันบ้างไหนดูซิ
โอ้โหบอสครับพอดีว่าปัปเป้เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเขาสามารถปีนได้แบบซูเปอร์แมนแล้วก็ยังเร็วเหมือนเดอะแฟลชอีกด้วยครับไงฉันมาช่วยโลกแล้ว
กูให้มึงไปเตะบอลปักเป้มึงใส่เบอร์สิบเอ็ดก็แล้วกันนะ
เบอร์สิบเอ็ดเลยครับเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยใช่เบอร์เดียวกับโรนัลโดไหม
ฮ่าฮ่าไม่ใช่อ่ะเป็นเบอร์เดียวกับแกเร็ธเบลนะตอนนี้ไปเป็นโปรกอล์ฟ
แล้วเยี่ยมเลยครับรอผมแขวนสตั๊ดเสร็จแล้วเนี่ยผมจะไปตีกอล์ฟแทนนะครับ เรียบร้อยนะครับปาเป้กับราคาสองร้อยกว่าล้านนะโอ้โห โคตรหนักแล้วก็โคตรสุดด้วยนะครับแถมเรื่องของเรตติ้งยังได้ C อีกเหรอเนี่ยโอ้โหราคาแรงมากๆเลยครับสำหรับปาเป้เอาเดอะเต่านินจาคิลันปาเป้ของเราเนี่ยไปเข้าทีมหน่อยนะครับตอนนี้นะขอให้ปาเป้เนี่ยไปอยู่ในที่ที่เขาควรจะอยู่นะครับก็คือกองหน้านั่นเองนะหรือว่าเป็นปีกดีวะอ่าเอาเป็นปีกซ้ายแทนโรนัลโดดีกว่านะครับผมเอาปาเป้เนี่ยขึ้นไปด้านซ้ายแทนนะแล้วก็เอาโรนัลโดของเราเนี่ยครับไปยืนแทนคาริมเดอะเบนเซม่าดีกว่านะผมตรงนี้นะช่วยเราได้เยอะนะแล้วก็ส่วนตัวบาเบลเด้ก็เอามาเปลี่ยนบ้างนะครับเอาโมดิกเข้ามาบ้างแล้วก็มิลิเตาออกนะครับเอาอาราบาเข้ามาแทนนะครับตรงนี้น่าจะพอช่วยได้อยู่นะประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนเรื่องนักเตะตัวอื่นเอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกับอีกทีมหนึ่งเลยนะครับในศึกการแข่งขันลาลิก้าสเปนนะครับกับทีมมายาโดลิดนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะแต่ก็น่าจะประมาณนี้นะครับงั้นเราไปชมเกมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะในเกมที่มีเอ็มบัปเป้เข้ามาอยู่ในศูนย์กลางของทีมนะครับผม และนี่ก็เป็นอีกนัดหนึ่งนะครับที่ไม่อยากจะให้พลาดเลยนะในวันนี้เจ้าหนูคิเลนเอ็มบัปเป้หรือเต่านินจาของเราก็ได้ลงเป็นตัวจริงด้วยนะครับซื้อมาปุ๊บเนี่ยลงปั๊บเลยนะครับผมเกมที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของบายาโดลิดนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะวันนี้ครับเรอัลมาดริดจะคว้าชัยชนะได้หรือไม่ไปรับชมเกมพร้อมกันเลยครับ บายาโดลิดกำลังบุกอยู่นะครับจังหวะนี้มาแล้วครับจ่ายเข้ามาแล้วโดนโมดริชตัดไม่ได้มาที่พี่โดแล้วนะครับผมพี่โดหาเพื่อนอยู่มีคนวิ่งไหมปัปเป้วิ่งมาแล้วครับชี้แล้วพี่โดยังไงครับจ่ายไหมจ่ายมาแล้วตรงนี้โล่งๆเลยนะครับคีแลนปัปเป้แล้วยังไงก็เรียบร้อยไปเลยนะครับโอ้โหเสร็จเอ็มปัปเป้จนได้นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับลูกนี้นะคีแลนเดอะเต่านินจาของเรานะครับเอ็มบัปเป้นะยิงได้อีกแล้วในนัดนี้นะครับผมมาดูจังหวะภาพช้ากันบ้างนะครับผมกระชากขึ้นมาแบบเดี่ยวๆเลยแล้วซัดด้วยขวานะครับบอลนี่ไซด์ก้อยนิดๆนะครับโอ้โห เลี้ยวหลุดมือผู้รักษาประตูไปเลยนะครับนี่เลยนะครับท่าดีใจใหม่ของปัปเป้โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับไอเต่านินจาของเรานั่นเองนะบายาโดลิดได้บุกคืนบ้างนะครับโอ้โหไม่ทำชิ่งกันอย่างต่อเนื่องนะโอ้แล้วหลุดเลยครับจังหวะนี้ยังไงครับอาราบาตัดไม่ได้เอาเลยทำเสียบอลแล้วโดนจริงไหมโอ้โหแต่คูตัวก็เซฟไม่ได้ครับโอ้โหเหมือนยิงถักถากไปนะครับผมนี่ก็จะเล่นแง่กับคูตัวซะแล้วนะครับ ดีจ่ายบอลแล้วครับผมมาริดได้สวนแล้วอาเซซิโอโอ้โหแต่บอลยาวไปครับแล้วไปสไลด์เอาเกือบฟาวล์นะครับผมแต่โดนตัดได้แล้วตรงนี้จังหวะนี้โอ้โหหลุดเลยครับแล้วยิงโอ้โหแต่ยิงออกไปเองนะครับคูตัวไม่ได้เซฟนะ ใกล้หมดเวลาแล้วครับผมโมดิตเอาแล้วโดนตัดไปได้นะครับตรงกลางมีพื้นที่แล้วโอ้โหโดนยาวๆครับยิงแล้วโอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะครับคูตัวยังไม่หลุดนะยังเซฟได้อยู่นะครับแล้วก็เบิ้ลบอลยาวๆมาเลยมาที่อาเซนซิโออาเซนซิโอจ่ายให้กับโมดิตนะมียักหลอกที่หนึ่งแล้วโขกมาให้กับโรนัลโดครับโอ้โหแต่บอลยังเด้งแรงเกินไปหน่อยนะจับบอลพลาดไปนิดนึงนะครับโรนัลโดโดนตัดขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ยังไงครับมีทดเวลาไหมตอนนี้นะครับยังไม่ขึ้นมานะประมาณหนึ่งนาทีนะครับผมทดเวลายังได้อยู่นะครับบายาโดลิดแล้วก็ไม่ทันแล้วนะครับผมหมดเวลาการแข่งขันลงในครึ่งเวลาแรกนะครับทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะจากเรือเต่านินจาคนนี้นั่นเองนะครับ กลับมาสู่ช่วงครึ่งเวลาหลังกันต่อนะครับผมตอนนี้เรอัลมาดริดยังออกนำอยู่นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าบาเยิร์นมิวนิกมีการแก้เกมไหมแต่ว่าจังหวะนี้อาราบาตัดบอลไว้ได้แล้วจ่ายให้ปัปเป้ปัปเป้กระโดดขึ้นมาแล้วมาที่อาเซนซิโอโรโดวิ่งทำทางไปจ่ายให้กับโรโดครับโรโดมีพื้นที่แล้วยิงเรียบร้อยโอ้โหโดนอีกแล้วนะครับผมคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โห ยิงอย่างนี้นะครับผมโอ้โหสบายบือสะดือโบเลยนะครับเกมนี้ออกนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์นะครับมาดูจังหวะภาพช้าการเล่นชิงของอาเซนซิโอแล้วมาที่โรนัลโดซัดด้วยซ้ายโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับเล่นเสียบเสาอย่างนั้นนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยก็คงจะเซฟไม่ได้เช่นกันนะครับโอ้โห โรนัลโดอายุเยอะแล้วนะครับผมแต่ยิงอย่างนี้นี่พี่แจ๊คได้ตบมือให้ทันทีเลยนะครับสุดยอดไปเลยเพื่อนๆเกือบจะถึงท้ายเกมอยู่แล้วนะครับแต่เรอัลมาดริดยังได้บุกอยู่นะมาที่โมดริชจ่ายเบิ้ลมาให้กับปาเป้แล้วตวัดต่อให้เซนซิโอครับมีพื้นที่อยู่แต่ทางขวาว่างแล้วโรนัลโดเดี่ยวๆเรียบร้อยโอ้โหโดนไปอีกแล้วนะครับสามประตูต่อศูนย์ไปแล้วนะเรอัลมาดริดนะครับผมโอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลยนะครับไอ้เบอร์เจ็ดคนนี้นะคริสเตียโนโรนัลโดยิงไปได้แล้วนะครับถึงสองประตูแล้วในเกมนี้โอ้โหดูจังหวะภาพช้านะครับอาเซนซิโอตวัดกลับมาให้อย่างสวยนะแล้วคนยิงอย่างโรนัลโดนี่ก็สวยเช่นกันนะครับผมเนี่ยแต่ปุ๊บแล้วยิงด้วยซ้ายนะครับบอลซ้ายๆหน่อยนะเสียบเสาไปเลยนะครับโอ้โหผู้รักษาประตูเซฟยากนะครับลูกนี้โอ้โหโดนไปเลยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดยิงไปแล้วนะครับผม บายาโดลิดได้บุกนะครับจังหวะนี้แล้วโอ้จะบุกจะบุกก็บุกไม่ขึ้นแล้วนะครับผมซีโอได้บอลแล้วโรโดวิ่งทำทางไปจังหวะนี้โอ้โหอย่างนี้ก็หลุดเลยนะครับโรโดก็ชากลากเดี่ยวมาแล้วยิงเรียบร้อยโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผมสี่ประตูต่อศูนย์ไปแล้วสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดแบบนี้ก็ซัดแฮตทริกเอาบอลกลับบ้านเลยนะครับโอ้โห จังหวะนี้นะเดี๋ยวมาดูภาพช้ากันดีกว่านะครับกระชากมาแบบจากไกลๆนะครับแล้วก็ซัดด้วยซ้ายอีกแล้วนะครับโอ้โห บอลนี่เสียบเสาอีกแล้วนะครับยิงอย่างนี้นะครับอายุ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ทำได้ยังไงครับคริสเตียโนโรนัลโด เราโดนสวนกลับอีกแล้วนะครับปาเป้ใกล้หมดเวลาแล้วจังหวะนี้ปาเป้ไม่จ่ายครับแต่ก็เรียบร้อยนะครับหมดเวลาการแข่งขันลงจนได้นะครับในเกมนี้ก็ซัดไปถึงสี่ลูกเลยนะครับโรนัลโดก็ยิงไปสามนะแฮตทริกเอาบอลกลับบ้านไปให้ลูกเล่นได้เลยนะครับ โอเคเอาแล้วไงสงสัยต้องซื้อกลางเพิ่มแล้วจังหวะนี้โอ้แล้วอาจจะต้องขายสักคนหนึ่งออกไปด้วยนะใน อี พี นี้นะครับผม